โอ้นะครับ
เล่น
ตอนนี้นายก้องไปแล้วครับ ถือคิดครับ
โอ้
มารีวิวปืนใหม่ครับ
ย แพ้แล้วนะครับแพ้แล้ว
ไปเลยครับ
เริ่มใหม่ครับเริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะครับ
น่าหยดไปดันก่อย
ไม่รู้นะครับไม่รู้ยศเป็ดอีหมานะครับ ดูรายละเอียด
สวัสดีครับ ดูครับวันนี้
ผมไม่ใช่เป็นหัวหน้าครับ ไป ไปไปตั้งห้องเล่นกันสองคน
แกงเลียงขี้แป๊กแกงแลกเป็นหงเออปอว่าสินเจอแต่รอยเลือกเติมรองใบเลย
ร้องนะร้องนะคิดเด้
เติมรองใบเลย
ผมว่าเจอคิดตามทุกวัน ร้องนะคิดเด้ แต่ว่าด่านด่านด่านหลัง ไตไตหงนะนะครับ
ตายโหงแล้วครับตอนนี้ เดี๋ยว
ไปไตหงนะครับแล้วก็นาขี้เดมาอยู่ใต้ผมด้วยนะครับ
โอ้ย
หัวร้อนแล้วนะครับหัวร้อน
ตายมั่งครับไอ้ผมเล่นดีครับตอนเดียว
ไม่นะครับ
ผมหัวเย็นๆครับ
คุณเออ
หัวร้อนแล้วครับ ลึงเลยครับ
แม่ง
หัวร้อนครับหัวร้อนแล้วครับ หัวร้อนแล้ว
วัน
หัวร้อนแล้วตายโหงเลยครับ มาครับผมเล่นดีครับเดี๋ยว
ไม่ อ๋อเต้นไม่เต้นไม่
เดี๋ยวผมเล่นนักการหน่อย
หยดดาวมันเต้นเลย
แกงเลียงกี้แรกแกงแป๊กเลยหลงออกไปแล้วครับ ชายโก้ชายโก้งครับโอ้นะครับหัวร้อนแล้วนะครับ หัวร้อนแล้วครับ
อีเมม
ชายกล้องครับ ปลึงแล้วครับ
ผมจะเอาจริงนะนะครับ ผมจะเอาจริงนะโอ้ย
สามสี่สี่
ผมจะเอา
นี่หลงโค้งก็นั้นนี่เจ๋งนี่นี่
มัน
ใจใจด้านในนี่ ไอ้เจ้าด้านหลงโค้งไอ้เรา
เออเดี๋ยวนะอันนั้น
เดี๋ยวด้านในยังดี
ไม่บ่มีเรื่องเลี้ยงนี่พี่แจม
เอ้ยผมด้านหนึ่ง
เดี๋ยวนะเรื่องก่อน
นัดเดียวมัน มามันเดี๋ยวมันเดินแล้วมา
ไปเลยละ
ลงเลย เอาเอาลิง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 
หนักเยอะเลย
ปลึงเลยไอ้ ปลึงเลย
เอา
ไอ้ ก็แม่นยำเดี๋ยวน้องกงแกได้ในนัวเราดิ รับได้ ได้ของกงก่อนดิเดี๋ยว
อ่ะ
ตัวจะไหนอะ จะไหนนู่น
นี่ เอาเลยนะ แต่พี่เจมเลิกใต้โกนตา
ด่านเดียวด่านเดียว